คุณรู้ไหมคะว่าบางครั้งปัญหาเหล่านี้อาจไม่ได้มาจากแค่ความบังเอิญแต่มันอาจเกี่ยวข้องกับคำพูดที่เราเผลอหลุดออกไปในอดีตโดยเฉพาะถ้าคำพูดนั้นเป็นการด่าพ่อแม่ของเราเอง ในทางพุทธศาสนาการดูหมิ่นหรือพูดจาไม่ดีกับพ่อแม่ถือเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างลึกซึ้งมากกว่าที่หลายคนคิดและวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะพร้อมแล้วมาฟังกันเลย ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆและเป็นหัวข้อที่หลายคนอาจเคยได้ยินผ่านหูมาบ้างแต่อาจจะยังไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งหรืออาจมองข้ามไปในชีวิตประจำวันเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นแกนหลักของคำสอนในพุทธศาสนาและแน่นอนว่าเราจะไม่พูดแบบลอยๆหรือแค่เล่าทฤษฎีทั่วไปแต่เราจะเจาะลึกถึงการกระทำหนึ่งที่หลายคนอาจเผลอทำโดยไม่รู้ตัว แต่มันส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างมหาศาล ก่อนอื่นเลยขอถามคำถามหนึ่งค่ะคุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งแม้ว่าเราจะพยายามทำสิ่งต่างๆให้ดีที่สุดแล้วแต่ทำไมชีวิตกลับไม่ราบรื่นทำไมความสัมพันธ์กับคนรอบตัวถึงมีปัญหาหรือทำไมโอกาสที่ควรจะเป็นของเราถึงหลุดลอยไปหลายคนอาจคิดว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาหรือเพราะเราไม่เก่งพอ แต่ในทางพุทธศาสนามีคำอธิบายที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะ กฎแห่งกรรมไม่ใช่แค่เรื่องของผลที่ตามมาจากการกระทำของเราเท่านั้นแต่มันยังสะท้อนถึงแรงจูงใจและความตั้งใจที่อยู่เบื้องหลังการกระทำด้วยซึ่งหมายความว่าการกระทำบางอย่างที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่หากมันมาจากความโกรธความเกลียดหรือความไม่เคารพมันสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่โตมากกว่าที่เราคิด และหนึ่งในบาปที่ถูกยกให้เป็นอกุศลกรรมหนักในทางพุทธศาสนาก็คือการดูหมิ่นหรือด่าทอพ่อแม่ของเราเองหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมการทำร้ายจิตใจพ่อแม่ถึงถูกมองว่าเป็นบาปหนักขนาดนั้นคำตอบคือเพราะพ่อแม่คือผู้ที่มีพระคุณสูงสุดในชีวิตของเราพวกท่านคือคนแรกที่มอบทุกอย่างให้กับเราตั้งแต่ลมหายใจแรกที่เราได้สัมผัสโลกใบนี้ ลองนึกภาพดูนะคะพ่อแม่ของเราทำงานหนักแค่ไหนเพื่อให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นพวกท่านเสียสละเวลาเงินทองและความสะดวกสบายของตัวเองเพื่อให้เรามีอาหารกินมีที่อยู่อาศัยและมีโอกาสในการเรียนรู้พวกเขาไม่เคยหวังผลตอบแทนใดๆจากเรานอกจากความรักและความปรารถนาดีดังนั้นเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมเช่นการพูดจาหยาบคายดูถูกหรือทำร้ายจิตใจท่านมันไม่ใช่แค่การทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพ่อแม่เท่านั้นแต่มันยังเป็นการทำลายพลังแห่งความดีที่ควรจะเติบโตขึ้นในตัวเราด้วย ในทางพุทธศาสนาพ่อแม่ถูกยกย่องให้เป็นพระประจำบ้านเพราะความเสียสละและความรักของพวกท่านนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินการทำร้ายท่านไม่ใช่แค่การทำลายความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในชีวิตมนุษย์แต่มันยังเป็นการทำลายบุญที่เราสะสมมาตลอดชีวิตอีกด้วย หลายคนอาจคิดว่าแค่พูดคำสองคำจะเป็นอะไรไป แต่จริงๆแล้วการพูดจาหยาบคายหรือดูหมิ่นพ่อแม่ไม่ใช่แค่เรื่องของการกระทำทางกายหรือวาจาเท่านั้นแต่มันสะท้อนถึงสภาพจิตใจของเราด้วยค่ะหากเราปล่อยให้ความโกรธความเกลียดชังหรือความไม่พอใจครอบงำเรามันจะกลายเป็นเชื้อไฟที่เผาผลาญความสงบและสันติในจิตใจของเราเอง และเมื่อจิตใจของเราเต็มไปด้วยพลังงานลบสิ่งนี้จะส่งผลต่อการกระทำและการตัดสินใจของเราในอนาคตจนกระทั่งชีวิตของเราเต็มไปด้วยความทุกข์ยากและปัญหานี้คือผลของกรรมที่เรากำลังสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง แต่ข่าวดีก็คือไม่ว่าเราจะเคยทำผิดพลาดอะไรไปในอดีตกฎแห่งกรรมยังเปิดโอกาสให้เราแก้ไขได้เสมอค่ะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการสำนึกผิดและขอโทษเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการลดกรรมหนักและในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อปรับปรุงตัวเองและสร้างบุญใหม่ให้กับชีวิตของเรา มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญนะคะทำไมการด่าพ่อแม่ถึงกลายเป็นบาปหนักในทางพุทธศาสนาหลายคนอาจสงสัยว่ามันต่างจากการทำร้ายจิตใจคนอื่นตรงไหนคำตอบคือเพราะพ่อแม่ไม่ใช่แค่คนธรรมดาในชีวิตของเราพวกท่านคือผู้ที่มอบทุกอย่างให้กับเราตั้งแต่ลมหายใจแรกจนถึงโอกาสในการเติบโตและเรียนรู้ในโลกใบนี้ ลองนึกภาพดูนะคะหากไม่มีพ่อแม่เราจะไม่มีโอกาสได้เกิดมาบนโลกนี้เราจะไม่มีโอกาสได้เห็นแสงแดดได้ยินเสียงเพลงหรือได้สัมผัสความรักจากคนรอบตัวพ่อแม่คือผู้ที่สร้างหลักฐานของชีวิตเราและไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในชีวิตพวกท่านก็ยังคงเป็นผู้ที่สนับสนุนเราเสมอมา ในพระไตรปิฎกเองก็มีเรื่องราวหลายครั้งที่แสดงให้เห็นถึงผลของการไม่เคารพพ่อแม่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยดูหมิ่นและไล่พ่อแม่ออกจากบ้านเพราะเขาคิดว่าท่านเป็นภาระและไม่ได้ช่วยย้อไรเขาเลยหลังจากนั้นชีวิตของเขาเริ่มตกต่ำลงเรื่อยๆธุรกิจที่เขาทำล้มเหลวครอบครัวแตกแยกและไม่มีใครอยากเข้าใกล้เขาสุดท้ายเขาต้องกลับไปขอโทษพ่อแม่ด้วยความสำนึกผิดแต่ผลกรรมที่เกิดขึ้นนั้นยังคงติดตัวเขาไปอีกนาน นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการดูหมิ่นหรือด่าทอพ่อแม่ไม่ใช่แค่การทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับท่านเท่านั้นแต่มันยังส่งผลต่อชีวิตของเราในหลายๆด้านทั้งความสัมพันธ์กับคนรอบตัวโอกาสในชีวิตและแม้กระทั่งสภาพจิตใจของเราเอง แล้วทำไมคำพูดถึงมีผลมากขนาดนั้นเพราะคำพูดคือการแสดงออกของความคิดและความรู้สึกของเราเมื่อเราพูดจาหยาบคายหรือดูหมิ่นพ่อแม่มันสะท้อนถึงสภาพจิตใจที่เต็มไปด้วยความโกรธความเกลียดชังหรือความไม่พอใจและพลังงานลบเหล่านี้จะสะสมในจิตใจของเราจนกระทั่งกลายเป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆลองนึกดูนะคะหากเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำเราจะเริ่มมองโลกในแง่ลบเราจะเริ่มทะเลาะกับคนรอบตัวและสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้นี่คือผลของกรรมที่เรากำลังสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือการด่าพ่อแม่ไม่ได้ส่งผลแค่ในชาตินี้เท่านั้นแต่มันยังส่งผลต่อชาติหน้าด้วยค่ะเพราะในทางพุทธศาสนากรรมที่เราทำไว้จะติดตามเราไปในทุกภพชาติและหากเราสร้างกรรมหนักเช่นการดูหมิ่นพ่นอแม่ผลของมันก็จะตามมาหาเราในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเกิดมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นหรือการเจอปัญหาชีวิตซ้ำและซ้ำเล่า ดังนั้นการระมัดระวังคำพูดและการกระทำต่อพ่อแม่จึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณแต่มันยังเป็นการสร้างบุญและลดกรรมในชีวิตของเราด้วย แต่ถ้าเราเผลอทำผิดพลาดไปแล้วล่ะไม่ต้องกังวลค่ะเพราะกฎแห่งกรรมไม่ได้ปิดโอกาสเราเสมอไปพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าเราสามารถแก้ไขและปรับปรุงตัวเองได้เสมอเพียงแค่เรามีความตั้งใจและพยายามทำความดีเพื่อทดแทนสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไป ในส่วนถัดไปเราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อลดกรรมและสร้างบุญใหม่ให้กับชีวิตของเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่คำถามสำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมผลกรรมจากการด่าพ่อแม่ถึงส่งผลต่อชีวิตของเราได้มากมายขนาดนั้นคำตอบคือเพราะการกระทำของเรามันไม่ได้มีผลแค่ในขณะนั้นเท่านั้น แต่มันสร้างแรงกระเพื่อมที่ส่งผลต่อทุกๆด้านในชีวิตของเราคล้ายกับการโยนหินลงไปในบ่อน้ำ เมื่อหินกระทบผิวน้ำมันจะสร้างคลื่นที่แผ่ขยายออกไป และคลื่นนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งรอบตัว ลองนึกภาพดูนะคะหากเราเคยพูดจาหยาบคายหรือดูหมิ่นพ่อแม่พลังงานลบจากคำพูดนั้นจะไม่ได้ส่งผลแค่ต่อจิตใจของพ่อแม่เท่านั้นแต่มันยังสะท้อนกลับมาหาเราเองด้วยความโกรธความเกลียดชังหรือความไม่พอใจที่เราปล่อยออกมามันจะกลายเป็นเชื้อไฟที่เผาผลาญความสงบในจิตใจของเราเองและเมื่อจิตใจของเราเต็มไปด้วยพลังงานลบสิ่งนี้จะส่งผลต่อการกระทำและการตัดสินใจของเราในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นคนที่เคยด่าพ่อแม่แล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเริ่มติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะพลังงานลบที่สะสมอยู่ในจิตใจของเขาเองซึ่งทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดหรือมองโลกในแง่ลบมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งชีวิตของเขาเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรค ในทางพุทธศาสนาเราเรียกสิ่งนี้ว่ากรรมสนองหรือผลของการกระทำที่เรากลับมาได้รับด้วยตัวเองแต่สิ่งที่น่าสนใจคือผลกรรมไม่ได้มาในรูปแบบเดียวเสมอไปนะคะบางครั้งมันอาจมาในรูปแบบของความทุกข์ภายในเช่นความรู้สึกว่างเปล่าความไม่มั่นคงในชีวิตหรือแม้กระทั่งการขาดความสุขในใจซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจไม่เห็นผลทันทีแต่มันค่อยๆสะสมและแสดงผลออกมาเมื่อถึงเวลา นอกจากนี้การด่าพ่อแม่ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนรอบตัวด้วยค่ะ เพราะพ่อแม่คือต้นแบบของความสัมพันธ์ในชีวิตของเราหากเราไม่เคารพพ่อแม่เราอาจพบว่าตัวเองมีปัญหากับคนอื่นๆในชีวิตเช่นเพื่อนร่วมงานคู่ชีวิตหรือแม้กระทั่งลูกหลานของเราเองในอนาคต เพราะความเคารพและความรักเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากครอบครัว แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผลกรรมจากการด่าพ่อแม่กำลังส่งผลต่อชีวิตของเราสัญญาณแรกเลยคือเราจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ราบรื่นเหมือนเดิม เราอาจเจอปัญหาซ้ำๆหรือรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจเราบางคนอาจรู้สึกว่าตัวเองพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้นนี่อาจเป็นสัญญาณว่าเราต้องหันกลับมามองดูตัวเองและสำรวจว่าเราเคยทำอะไรที่ไม่เหมาะสมในอดีตหรือเปล่า แต่ที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ควรโทษตัวเองจนเกินไปนะคะ เพราะกฎแห่งกรรมไม่ใช่เรื่องของการลงโทษแต่มันคือโอกาสให้เราเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าไม่ว่าเราจะเคยทำผิดพลาดอะไรไปในอดีตเราสามารถแก้ไขได้เสมอเพียงแค่เรามีความตั้งใจและพยายามทำความดีเพื่อทดแทนสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไป ในส่วนถัดไปเราจะมาพูดถึงวิธีการลดกรรมและสร้างบุญใหม่ให้กับชีวิตของเราค่ะจะมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถทำได้มาฟังกันต่อเลยค่ะ มาถึงจุดที่สำคัญที่สุดของวันนี้กันแล้วค่ะ หลายคนอาจเริ่มรู้สึกว่า โอ้ฉันเคยทำผิดพลาดแบบนี้มาก่อนจะทำยังไงดี หรือบางคนอาจกำลังสั่งว่า ถ้าเราเผลอทำไปแล้วเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร คำตอบคือการสำนึกผิดและการปรับปรุงตัวเองค่ะ เพราะในทางพุทธศาสนาการสำนึกผิดไม่ใช่แค่การยอมรับว่าเราผิดแต่มันคือการเปิดใจและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ดีขึ้น ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบและทุกคนย่อมมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราเคยทำอะไรผิด แต่คือว่าเราจะทำอย่างไรหลังจากนั้น ดังนั้นหากคุณรู้ตัวว่าเคยด่าพ่อแม่หรือทำร้ายจิตใจท่านอย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิดนั้นกัดกินจิตใจของคุณแต่ให้หันกลับมาหาทางแก้ไขแทน หากคุณยังมีโอกาสได้พูดคุยกับพ่อแม่ลองเปิดใจและขอโทษท่านด้วยความจริงใจบอกท่านว่าคุณเสียใจกับสิ่งที่เคยทำและคุณตั้งใจจะปรับปรุงตัวเองการขอโทษสอไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะคะเพราะมันแสดงถึงความกล้าหาญและความเคารพต่อผู้มีพระคุณของเราเองแต่ถ้าพ่อแม่ของคุณไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ไม่เป็นไรค่ะคุณยังสามารถขอโทษท่านได้ผ่านการทำบุญอุทิศส่วนกุศลเช่นการทำบุญตักบาตรการถวายสังฆทานหรือแม้กระทั่งการเจริญเมตตาให้กับท่านการทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดกรรมแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูที่ยังคงอยู่ในใจของคุณ นอกจากนี้การฝึกควบคุมอารมณ์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะหลายคนอาจด่าพ่อแม่เพราะความโกรธหรือความไม่พอใจในขณะนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องเรียนรู้ที่จะหยุดตัวเองก่อนที่คำพูดหรือการกระทำจะหลุดออกไปลองฝึกสมาธิหรือการเจริญสติเพื่อให้เรามีความสงบในจิตใจมากขึ้น เมื่อเรามีสติเราจะสามารถมองเห็นสถานการณ์อย่างชัดเจนและเลือกที่จะตอบสนองด้วยความใจเย็นแทนที่จะปล่อยให้อารมณ์พาเราไปการฝึกสมาธิยังช่วยให้เรามีความสงบในใจและสามารถมองเห็นคุณค่าของพ่อแม่ได้อย่างแท้จริง การทำความดีเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สำคัญมากๆค่ะลองถามตัวเองดูว่ามีอะไรที่คุณสามารถทำให้พ่อแม่ได้บ้าง บางครั้งมันอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเช่นการฟังคำแนะนำของท่านการดูแลท่านอย่างดีหรือแม้กระทั่งการโทรหาท่านเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบหากพ่อแม่ของคุณไม่ได้อยู่แล้วคุณยังสามารถทำความดีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่านได้เช่นการทำบุญตักบาตรการปล่อยสัตว์หรือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมสิ่งเหล่านี้จะช่วยสร้างบุญใหม่ให้กับชีวิตของคุณและช่วยลด กรรมที่คุณเคยทำไว้ สุดท้ายการเจริญเมตตาและอโหสิกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะลองตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าอโหสิกรรมกับพ่อแม่หากข้าพเจ้าเคยทำสิ่งใดที่ทำให้ท่านเจ็บปวดหรือเสียใจการอโหสิกรรมไม่ใช่แค่การขอโทษแต่มันคือการปล่อยวางความโกรธความเกลียดชังและความไม่พอใจที่เราเคยมีต่อท่าน นอกจากนี้การเจริญเมตตายังช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและบริสุทธิ์มากขึ้นเมื่อเรามีเมตตาเราจะสามารถมองเห็นคุณค่าของพ่อแม่และคนรอบตัวได้อย่างชัดเจน และเราจะไม่ทำสิ่งที่ทำร้ายจิตใจของพวกเขาอีก และนี่คือวิธีการลดกรรมและสร้างบุญใหม่ให้กับชีวิตของเราค่ะการด่าพ่อแม่อาจเป็นสิ่งที่หลายคนเคยทำโดยไม่ตั้งใจแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราสามารถแก้ไขและปรับปรุงตัวเองได้เสมอเพียงแค่เรามีความตั้งใจและพยายามทำความดี หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพุทธศาสนาและกฎแห่งกรรมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณเข้าใจชีวิตและธรรมะมากขึ้นนะคะและถ้าคุณมีคำถามหรือประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะเราจะมาพูดคุยกันค่ะสวัสดีและขอบคุณที่รับชมค่ะ